สวัสดีค่ะมื้อนี้ Maewhan พามาเที่ยวบึงพลาญชัยเนาะค่ะพี่น้อง นะคะ แค้นใหญ่เนาะพี่น้อง โหวดเนาะค่ะเนาะเขาเอิ้นโหวดเนาะ นะคะ นี่นะอยู่กลางน้ำเนาะค่ะพี่น้อง อยู่กลางเมืองเอ่อ ร้อยเอ็ดเนาะค่ะ นะคะ บึงพลาญชัยเมือง บึงประจำเมืองร้อยเอ็ดนะคะพี่น้อง Maewhan หาหม่องจอดรถกันเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ นะคะโหวดเนาะโหวดเนาะเขาเอิ้นโหวดเนาะค่ะเนาะ แล่นไกลเนาะพี่น้อง
สังเกต
Maewhan แล่นอ้อมเนาะค่ะเนาะแล่นอ้อมบึงพลาญชัยเนาะ หาหม่องจอดรถกันเนาะค่ะพี่น้อง นะคะนะคะชมนกเนาะ พอนะคะ กลับมาหอดเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะคะโหวตเนาะ นะคะ โหวตเนาะค่ะเนาะ Maewhan ได้หม่องจอดแล้วเนาะค่ะเนาะ จอดแล้วนะคะนี่ก็บึงเนาะค่ะเนาะบึงพลาญชัยเนาะพี่น้อง นะคะ สงสัยเขาจะเห็นสะพานเนาะพี่น้อง นกพิราบ ขี้นก ปลาคือมีแต่ตัวใหญ่แต่ฮะ โอ้
แซ่บเนาะ
ปลาเนาะค่ะปลาตะเพียน
ตกลง
ปลา ปลาตะเพียน นะคะกำปื้อๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ซื้อมันมันน่า
ค่ะ สวยพอ นกพิราบเนาะค่ะพี่น้องเราคำของยางเนาะคือนกพิราบเนาะ นะคะเบิ่งปลาเนาะค่ะพี่น้อง เนาะ ปลาอยู่บึงพลาญชัยเด้ค่ะพี่น้องนี่ นะคะ กำปื้อๆแล้วพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะเอ้ย นะคะ ไม่ได้ Maewhan ไหลมาเนาะพี่น้องไปงานบวชนะคะไปงานบวชแล้วก็ ปวดหัวเนาะค่ะพี่น้องเลยหาหม่องสงบสติอารมณ์นะคะ นะคะปลาหลาย ปลาหลายเนาะค่ะ นกก็มาเนาะพี่น้อง นกเนาะค่ะ นกพิราบเนาะ งามขนาดเลยค่ะ โอ้ย จับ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 นะคะเดี๋ยว Maewhan ไปซื้อหัวอาหารอยู่เนาะค่ะเนาะ คนมาเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ ให้อาหารปลานะคะ ค่ะ นกพิราบเนาะค่ะพี่น้อง ครุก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  ครุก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  ครุกครุกครุก โอ้มีตัวใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง อืม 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 เกี่ยวกันแล้ว มีโหวตพร้อมเนาะค่ะพี่น้อง นะคะนกพิราบ ค่ะ ในน้ำก็มีปลาเนาะพี่น้อง ข้างบนก็มีอั่น มาอยู่กับธรรมชาติแล้วมันสำบายตาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็นกเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สำบายตาพี่น้อง <laughs> แย่งกันแย่งกัน อ่าอ่าอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน อย่าแย่งกัน อ่า อันนี้ก็ปลาเนาะพี่น้องเนาะ อือหือนะคะ นี่ตัวใหญ่เนาะพี่น้อง นี่ นะคะ ตัวละโลพุ่นละมั้ง Maewhan ว่าโลกว่าเนาะค่ะเนาะ ตัวละโลกว่าพุ่นเนาะค่ะ ตรงนี้เนาะ นะคะอ่อนซ้อนเนาะมีแต่ปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆ อืม นะคะ ตัวละสองโลก็มีละมั้งเนี่ยเนาะ Maewhan ว่า ใหญ่ดีเนาะค่ะ ดูเนาะค่ะมันจะเลื่อนหูจะเลื่อนตาเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะเนาะ ตัวละสองโลสามโลก็มีละมั้งในตัวใหญ่เนาะ ค่ะ เลือดหายกลับไปกับตานะคะ ไปกับนกนะคะนกกับตัวใหญ่เนาะ อย่าหยาดกันอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน นะคะนกก็แย่งกันกินเนาะมีแต่ตัวอ้วนเนาะค่ะมีคนมา ให้อาหารอยู่ว่าเศร้าเนาะค่ะพี่น้อง นะคะ ปลาก็ว่าแต่เห็นคนมานั่งเนาะค่ะเนาะ นะคะเห็นคนมานั่งก็มาซ้อโลดเนาะเพราะว่ามันเคยกินเนาะค่ะเนาะ นะคะ ตัวงามขนาดเลย มีคนมาพับปันเรือเหรียญพร้อมเนาะ นะคะ อ่า วันนี้วันเสาร์เนาะพี่น้องบ่ค่อยมีรถเนาะ บ่ค่อยมีรถเนาะค่ะพี่น้องวันเสาร์นะคะ นกนะคะ สดชื่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเรา เบิ่งในน้ำก็ได้เบิ่งในบนบกก็ได้เนาะค่ะพี่น้องในน้ำก็มีเนาะ ในน้ำก็มีปูมีปลาเนี่ยแหละเนาะค่ะ นะคะ นะคะ ในบ้านก็ย่างเลาะมาเนาะค่ะพี่น้อง จอดรถแล้วเนาะ แม่ Maewhan ขามไปนี่เนาะค่ะเนาะพี่น้อง ไปบ่องเอ่อ โหวตนี่เนาะพี่น้องเนาะ หอโหวตนะคะ เดี๋ยว Maewhan กลางของสัก อันนี้มันเป็น หอโหวตนะคะ หอโหวต ร้อยเอ็ดนะคะ ที่จอดรถบริการจอดรถนะคะเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะคะ ศาลากลาง ศาลจังหวัดที่ว่าการอำเภอนะคะอันนี้มันก็จะเป็น โหวตนะคะ เพิ่นว่าให้รัดก็ว่า Maewhan รัดเลยเนาะค่ะ นะคะนี่เนาะ เข้ามาในนี่แล้วนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องเนาะพี่น้อง นะคะอันนี้ สัญลักษณ์แห่งสถานที่ เสด็จพระราชดำเนินทรงปฏิบัติพระกรณียกิจนะคะ แปดสิบพรรษานะคะ นี่เนาะค่ะ Maewhan ก็มานี่เนาะ เดี๋ยว Maewhan จะไปเข้าไปนมัสการนะคะ ศาลหลักเมือง นะคะ อยู่ที่หอโหวตนะคะหอโหวตนะคะ สูงมากเลยนะคะ นะคะลมลื่นดีเนาะค่ะพี่น้อง นะคะอันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศรอบหอโบสถ์โบสถ์นะคะ อันนั้นก็จะเป็นบึงพระลานชัยเนาะค่ะเนาะ อันนั้นเป็นบึงพระลานชัยเนาะค่ะเนาะอยู่ตรงข้ามกันนะคะมีถนน นะคะรถเยอะมากเลยนะคะวันนี้วันเสาร์ นะคะวันเสาร์นะคะ Maewhan เข้ามาอยู่ในศาลานี่เนาะค่ะเนาะ นะคะมองออกไปก็จะเป็น เอ่อ บึงพระลานชัยเนาะค่ะตรงข้ามกันทางพุ่นเนาะ นะคะ งามเนาะค่ะ นะคะ นะคะ อันนี้โบสถ์ใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง สูงเลยเนาะค่ะแงนน้ำเนาะค่ะเนาะนะคะ มันจะมีโบสถ์น้อยอยู่ข้างนอกนี่เนาะพี่น้อง นี่เนาะ เห็นไหมคะโบสถ์น้อยๆนี่อยู่ข้างนอกนี่เนาะค่ะ นี่เนาะ นะคะเราจะเป็นหอโบสถ์ใหญ่เนาะค่ะเนาะ อันนี้หอโบสถ์ใหญ่นะคะ แต่มันมีจำลองอยู่ข้างล่างนี่เนาะค่ะ จำลองอยู่ข้างล่างนี่อันน้อยๆนี่เนาะพี่น้อง นะคะ สวยงามเนาะค่ะพี่น้อง นะคะเขาทำ อ่ามันมีจำลองอยู่ข้างล่างแล้วมันก็เขาจะเฮ็ดอันอันนี้ใหญ่นี่ก็จะตาม ทำเหมือนอยู่ข้างล่างเลยเนาะค่ะเนาะทำเหมือนอันเล็กๆอยู่ข้างล่างเนาะ นี่เนาะนี่เนาะโหวตหน่อยเนาะ นะคะ นี่เลยนะคะหอโบสถ์นะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
ประกาศ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน
นะคะ
ขอความร่วมมือทุกท่านเว้นระยะห่าง
หอโบสถ์นะคะหอโบสถ์นะคะ
และสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยความปรารถนาดีจากหอโหวตร้อยเอ็ดค่ะ ประกาศ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน
นะคะ
ขอความร่วมมือทุกท่าน เว้นระยะห่าง และสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยความปรารถนาดีจากหอโหวตร้อยเอ็ดค่ะ
Attention please. Due to COVID nineteen situation, we kindly ask for your cooperation to wear face mask and keep a social distancing from other people. Thank you. Attention please. Due to COVID nineteen situation, we kindly ask for your cooperation to wear face mask and keep a social distancing from other people. Thank you. 请注意，由于新型。
จะทดลองขึ้นเบิ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้อง นะคะ ขึ้นไปเที่ยวเนาะค่ะเนาะ ขึ้นไปเที่ยวนะคะหอโบสถ์นะคะ หอโบสถ์นะคะหอโบสถ์นะคะ หอโบสถ์ร้อยเอ็ดนะคะ